สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง เบิดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้ก็แม่นปิดห้านหนึ่งวัน ปรับแปลง ปัวดินห้านเฮาให้สะอาดสะอ้างพี่น้อง
คุยอยู่ในห้างนี่คือมาพอ
<laughs>
คุยอยู่มา
พอดีเบากุ้งเพิ่นก็กลับมาจากยมราชเพิ่นก็มาเทพื้นให้ เททางหน้าแล้วก็ทางข้าง ช่วงนี้มันก็หน้าฝนพี่น้อง ยามลูกค้าเข้าออกมันจังสะดวกสบาย ก็แม่นเฮ็ดกันเองกับครอบครัวพี่น้อง
ไป
<laughs> เฮาก็เฮ็ดบ่หลายค่อยเฮ็ดไปเล็กๆน้อยๆก็ตามงบพี่น้อง <laughs> สบายดีบ่กุ้ง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มาจากยมราชแล้วก็ มาลุยห้านเฮาต่อ
อ่ากับมื้อนี้ก็พอดีสิพากันเอาคนดินมาถมแล้วก็สิเทกันเปื้อนให้สาวหมิงเทกันเปื้อนหน้าห้านแล้วก็เทห้านตัวนี้ออกไปมันก็สิสะอาดสะอ้างนะลูกค้าก็น่าสิเข้าหลายไปเนาะ
แม่น
เพราะว่าลูกค้าก็เริ่มรู้จักห้านนะเริ่มมาหลายแล้วโต๊ะบ่พอกันนั่งมัน มันเลยขยายไปก็
พื้นที่มันก็คับแคบก็เลยขยายออกไปอีกพี่น้อง
แม่นมันกว้างจังหน่อย
ช่วงนี้มันก็หน้าฝนนำเนาะก็ถือโอกาสเทไปเลยมันจัง
เฮ็ดกันเองพี่น้องเฮ็ดสบายๆบ่ได้เทพื้นกับบ่ได้ใช้เหล็กใช้หยังดอกเทไปลาดหน้าเพื่อสิกันเปื้อนธรรมดา
บ่เปื้อน <laughs> แม่นได้ออีพ่อพ่อสบายดี
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดกันเอง ใส่ปูนจักสอบบ่กุ้ง
สองซอบ
สองสอบบ่
บ่พอจะเอาไหมเอาตรงนี้ก่อน
เออก็เฮ็ดไป
ผสมไปก่อน
<laughs> ก็เลยหยุดพี่น้องมื้อนี้หยุดหนึ่งวัน
ปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุงห้านเฮาสบายดีแม่
เพราะ
สบายดี
พอแล้วป่ะจ๊ะ
สบายดีพี่น้อง
พอแล้วป่ะจ๊ะได้เนาะ ได้แล้ว ได้แล้วมั้ง สิผสมปูน
มันกำลังปรับ
พากันมาบุกห่านตอนเช้านี่
หยุดไปก่อนหนึ่งวันพี่น้อง
แก้ท่อบ่ แก้ท่อ
สบายดีสวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็แม่นถือโอกาสได้หยุดพักผ่อนไปนำพี่น้อง ผ่อนไปนำ ก็มาเอาตัวนี้ก่อนสิปรับแปลง
โอ้
อ่าห้านเฮาให้สะอาดสะอ้างก่อนพี่น้อง
แต่ว่าจะคุกมันที่พอเนี่ย
อืม
นี่เอาทางนี้
ช่วงนี้มันก็หน้าฝนพี่น้องฝนตกตลอดเฮาก็เลยถือโอกาส
อ๋อเถิงเถิงเอาออกเถิง
เทกันเปื้อนเลยซะอืมช่วงนี้มันก็
เอาตัวไหนมาตัวนี้ ออกไปเลย
เวลาลูกค้าเข้าออกมันก็เปื้อนพี่น้องเฮาก็เลยเทซะ
ทางทางช่องของเถิง
แม่นซื้อปูนมาเพิ่มอีกสอบหนึ่ง ซื้อมาสองสอบแหละผสมแล้วมัน มันจางพี่น้อง มีแต่ทรายก็เลยซื้อมาอีก แน่น สบายดีน้องนนท์ สบายดีลูกสบายดี มาสบายดีลุงป้าเยอะ
เอาเอาข้างนอก
สบายดีลุงป้า
ว่าเขาสิออกเช้า
หาหน่อย ผสมไปผสมมาปูนบ่พอพี่น้องบ่กุ้งก็เลยไปซื้อมาเติมอีกสอบหนึ่งผู้ที่เป็นสามสอบ
อย่าอย่าอย่าเปิ้ลเปิ้ลลูกเอา
ลูกชายก็อยากซอย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นอกนะ
น้องนนท์พี่ลูกมาเหยียบดินพี่
มาช่วยพ่อเอ้ย
มาเหยียบดินใส่ปูพี่มา
ช่วยกันนะมึงนี่ช่วยพ่อได้ไหม
น้องนนท์ก็มาซอยพอเฮ็ดเวียก เหยียบดินให้มันแน่นเหยียบเด้อลูกเหยียบเด้อ เหยียบเหยียบเหยียบ มาหน่อยใส่พอได้
ลงไปใช้
ก็ได้ขายดีแล้วมันก็ได้ ได้สามแสนแล้วได้
ลงไปใช้
ฝนที่ตกลงมาใส่แล้วแม่ <laughs> ยังวันได้เทจะฝนตกลงมาเลย บ่ตกกับใครแหน่เอ้ย
มืดคือมืดก่อนมาแล้วว่าอย่างนี้เนาะ
งานรถ อันนี้แล้วมาพักอะไรดูแล้ว
ได้ท่อเฮาดึงมาแล้วแม่
เห็นครับ
ชอบพูดครับ แม่โปรแจกบนโค้ง
ได้สี่สี่สอง
ฝนตกเลย
โค้งทั้งพื้นบน
เข้ามาในพี่ปูฝนตกเลย
ฮะ
ไม่ได้มาหน้า
ผมมาเลย
เสร็จฝนตกแล้วพี่น้อง
มาคือกัน มันคือบุกเลย เรือเรือด้วยกัน เรื่องตัวโบกคือได้กัน อาทิตย์มันเป็น มันบ่เคย ไปแล้ว
น้องนนท์เว้าหยังลูกหึจะเว้าหยังลูกใช้แมวหน่อยเด้อ่าเอาของเล่นเอามาเล่นอยู่นอกมีแต่ของเล่นน้องนนท์เฮ้ยอย่าโยนแห้งกูลูกใช่ลูกแม่หนังบ่เออได้แม่หนังเด้อ
งามมากงาม ผมได้
บัดนี้คือสิพอเลย <laughs>
ว่างได้
ใครแต่ว่าฝนหยุดตกแล้วพี่น้องแดดเริ่มออกเลย
โอ้บางบ่บางไปได้แล้วบางหลายแตก
เวียกเฮาน่าสิสำเร็จอยู่มื้อนี้
แต่เป็นนี่ก็งามแล้วเห็ดหลายเตือแล้วเห็ดให้มันแล้วเลย เอาก็จะแตกถ้าได้รถจักรเกียร์มันจะแตกที่ว่ายังมึงว่ารถใหญ่จักรถจักรเกียร์จะแตก
มาพี่น้องบัดนี้ <laughs> มาลุยแดดแล้วเด้ใครแน่ละ
มีเรียนเราพาตัวมาก
นะแดดก็เริ่มออกเลยพี่น้อง มาลุยต่อบัดนี้
ไอ้ยูเห็นอันนี้ไปเจอเห็นนั้นพบหาป้าทุก
มื้อนี้น่าสิแล้วอยู่เวียกเฮา <laughs> ใครแน่พี่น้องแดดออกเลย
มันว่างแล้วไปเลย เสียงมันบ่พอเออ
อืม
ตอนเดียวนี่ให้ตุ้มไปทางนั้นเลยวะ เอาตุ้มฮอดตุ้มโคนนั้นตุ้ม
เทเทบางๆเลยมันจะเป็น
อันนั้นจะว่า มีอันเดียวนี่วะ
เททั้งข้างทั้งหน้า
พ่อบ่พ่อ
บ่ให้มันเปื้อน
ว่าเด้
ตอนบ่พอก็ทำได้เลย
ตายนะพูดพูด
<laughs> ประมาณแล้วบ่ายๆก็ว่าสิแล้วบ่บ่กุ้ง
บ่ายๆก็ จะประมาณนั้นแหละ
<laughs>
เบิ่งไปนี่แหละเฮ็ดไป บ่โดนแล้วประมาณชั่วโมงปลายสองชั่วโมง
อืม ค่อยเฮ็ดไปพี่น้อง
เนาะ
ไหลออกบ่พอ
บ่อย่ามันลงลึกอย่ามันกอดขี้ดินไว้ อันนี้เจาะออกไหมอันนี้ก็ดินออกนี่ก็อันนี้ติดอยู่เลย
อืม
เอาบ่ได้พอ
แม่นเนาะ เมื่อยบ่บ่กุ้ง <laughs> สู้ๆเด้อ ใครแต่เฮ็ดอยู่ห่ม มันก็สิบ่เมื่อยปานใด เฮ็ดอยู่ห่มพี่น้อง ข้างนี้ก็แม่น ใส่สิแล้วแหละ
ต่อเลยเนาะ มันเรียนเอาดินมาใส่
มื้อนี้น่าสิสำเร็จอยู่คันว่าฝนบ่ตก <laughs> ฝนบ่ตกก็น่าสิแห้งไวอยู่พี่น้อง บ่พอบ่พอจะว่า
นี่บ่พอครึ่งนึงอันนี้บ่ครึ่งนึงหรอ
บ่พอก็ ผสมใส่ใหม่ ก็ยังอยู่เด้ยังครึ่งหนึ่งเบิ่งนี่ เบิ่งไปนี่แหละพี่น้อง <laughs> คันว่าพอก็ได้ผสมใหม่ ด้านนี้สิแล้วเลยพี่น้อง เหลือแต่ทางด้านหน้า
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
มันแดดสิคือสิแห้งไวดอก พอดีมื้ออื่น <laughs> ก็น่าสิได้เปิดขายปกติคือเก่าพี่น้อง
เอาบ่ได้ติ มันนั้นบ่ทั้งพื้นมันมันก็บ่แน่ มันเป็นโค้งเด้ เราเฮ็ดมัน มันบ่ได้บ่มีหนทาง
เป็นเขาเขาจะเขาคงจะมีทาง เขาหวาน
เอาแล้วนะ
อ่า สำหรับฝั่งนี้แม่น แล้วแหละพี่น้อง บัดนี้งามเด้นะพี่น้อง พอแล้วเนาะข้างนี้บัดนี้
พอแล้วนะ
<laughs>
ถ้าเบิ่งข้างหน้า
ถ้าเบิ่งทางหน้าว่าสิพอหรือบ่ ทางหน้าก็ มันบ่กว้างแต่ว่ามันยาวไปเลยพี่น้อง เฮ็ดยาวไปเลยทางหน้าร้าน เวลาลูกค้าเข้ามาซื้อเครื่องซื้อของ
เอ้ยปวดถึงน้ำไหลแบบนี้
เนาะ
อืมแล้วเนาะบัดนี้ งามเด้พี่น้องบัดนี้ <laughs> พื้นที่ก็กว้างกว่าแต่เก่าบัดนี้ บ่แล้วเวลา อ่า เวลาฝนตกกัน มันเปียกหมดเลยพี่น้องแถวเนี้ย
แล้วเอาล่างน้ำปูนลงมาจะได้ปาดได้พอ
โอ้รถใหญ่
มาทางหน้าไปเลย
ที่เรียกว่ารถใหญ่ ทางหน้าต่อบัดนี้
ที่คอยได้พอมันจะพุ่งแต่ ที่คอยเทมัน
ค่อยๆเท
ไป
ย่านมันไหลออก
เรื่องนั้นออก
พ่อ
เบิ่งคักแล้วบ่พอพ่อเอ้ย บ่พอ
ฮะ
บ่พอวะ
โอ้มันเป็น
มันบ่กว้างแต่มันยาวไปเลยบ่พอดอก ได้ผสมใหม่ เอาสิแล้วแหละพี่น้อง อันนี้พอแล้วบ่ด้านนี้
ทางทางทางนี้ครับ ยังสิได้เกาะอีกได้เวลาเราก็สิได้ตีบ่บ่ได้พาเทตรงนี้เทแต่ทางนี้ก่อน
อืม
มันก็แล้วดอกมื้อหน้าเราก็จะได้เททางนี้ต่อทางนี้
ถือว่ามื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน ก็ถือว่าไคกว่าแต่ก่อน <laughs> เพราะว่าช่วงช่วงหนึ่งมันอันนั้นช่วงที่เราบ่ได้เทนั่นลูกค้าเพิ่นไกลไปไกลมามันเปื้อน เนี่ยบัดนี้ก็ไคแหละ ร้านเราก็กว้างขวางกว่าแต่เก่าอีก มื้ออื่นเปิดร้านก็ <laughs> แม่น สะดวกสบายกว่าแต่เก่าแล้วพี่น้อง นะ เทพื้นร้านเราก็แม่นสำเร็จแล้ว แล้วแล้วพี่น้อง
เป็นได้ใช่ไหม
เป็นจั่งใดงามอยู่บ่
ได้อยู่บ่
งามแล้วบัดนี้ คักแล้วบัดนี้ เวลาลูกค้ามามันก็สบาย บ่แหละ ช่วงอันช่วงเจ้าบ่อยู่น่ะมันมันเปื้อนแรง
เปื้อนแฮง
เปื้อนเปื้อนหลาย
แต่ทางนี้ ให้นี่มันแห้งมันยังก่อนครับจังสิเอาดินมาถมแล้วก็เท เทมันออกไปเป็นหน้าห้านกันเปื้อน
บ่แล้วจั่งเฮ็ด ต่อเติมไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ตอนนี้เอาส่ำนี้ก่อน นี่ก็ถือว่าโอเคแหละ
ไปทีเล็กทีน้อย
<laughs> โอเคแล้วนี่ด้านนี้ก็ ด้านนี้ก็แม่นเอาโต๊ะเอาตั่งมาใส่อีกเบิ่งนี่ เป็นหูเป็นตาสะอาดสะอ้างบัดนี้พี่น้อง แล้วแล้วก็ล้างเครื่องล้างของเก็บไว้ น้องอนนท์ก็หลับแหละ <laughs> ซอยพ่อกับปู่เมื่อยแล้วก็มานอนพักผ่อน โอ้ยหลับสบายเลยหมาน้อย เมื่อยบ่พ่อ เมื่อยบ่
มือ
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
โอ้มือ
กินข้าวกับหยังล่ะ
เขาพูด
อืม บริหารก็แล้วเวียกพี่น้องพอกินข้าว นั่งพักผ่อนก่อน <laughs> กินข้าวปุ้นอันที่แม่เฮ็ดเมื่อวานเนี่ยเนาะ เมื่อวานนี้แม่เฮ็ดข้าวปุ้นขายแล้วก็ ยังอยู่บ่หลายพี่น้อง ซื้อข้าวปุ้นมากินกับมื้อนี้
มันเหลือบ่หลาย
<laughs> พอดีบ่กุ้งเพิ่นก็นั่งเฝ้าร้าน ย้านอันหมาหรือว่าแบ้มาเหยียบหม้องที่เราเทนะพี่น้อง นั่งเฝ้าก่อน ให้มันสมั่งก่อน ยังบ่ทันได้แห้งซ้ำ ชุดก่อนที่เราเทอันทางทางในอันร้านหั้นมีแบ้ ทั้งแบ้ทั้งหมามาเหยียบ <laughs> ตอนนี้เราก็เลยต้องนั่งเฝ้าเอา เออเมื่อยบ่ กินข้าวแล้วบ่กุ้ง
ยังยังบ่อยากยังเมื่อยพักผ่อนก่อนเบิ่งคลิปตัวเองเนาะ
นั่งบ่ นั่งพักผ่อนก่อน
เบิ่งคลิปตอนอยู่เยาวราชธรรมชาติงามเนาะ
แม่นงามงามมีโอกาสก็อยากไปเที่ยวคือกันอยู่
ตอนนี้กำลังเดินทางเดินทางมา
เออ ตอนนี้ก็ร้านเราก็แม่นเทพื้นแล้วเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อก็ต้องขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมและก็สนับสนุนบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้าพี่น้องก็เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี